โจ
อันนี้คือสอนแบบอนุโลมนะครับต่อไปเพิ่นจะสอนโดยปฏิโลมเป็นตะโจ
ตะโจ
ดันตา
ดันตา
นาคา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
นะครับแล้วเพิ่นจะสอนต่ออีกทีนะครับ จากนั้นก็ เพิ่นจะสวมอังสะ เวลาสวมอังสะคือเราต้องน้อมไปข้างหน้าน้อมข้างหน้าหน่อยนึงเอานิ้วเอามือขวาแนบหูเก็บข้อศอกตั้งตัวอย่าไปกางถ้ากางแล้วมันจะสวมอังสะไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นเอามือขวาแนบหูแล้วเก็บข้อศอกไว้น้อมไปหาเพิ่มแล้วเพิ่มจะสวมอังสะให้เราพอสวมอังสะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ถอยหลังคุกเข่าถอยหลังไปสามทีเสร็จแล้วค่อยยืนขึ้นออกไป
หันหลังเดินออกไป
ใช่ออกไปแต่งตัวนะครับ อย่าเพิ่งลุกพอไม่ใช่ว่าพอเพิ่มสวมเสร็จแล้วลุกเลยเดี๋ยวมันจะทิ่ม
ครับ
มันจะไปค้ำพระบูชาแล้วถอยหลังเหมือนสามก้าวแล้วค่อยลุกนะครับคนต่อไปก็จะเข้ามาน้องเข้ามาแล้วสวมอังสะทำนี้ไปเรื่อยจนครบ